พี่ไม่ใส่สติกเกอร์อะไรนี่เหรอ
เหรอเดี๋ยวก่อน
ใส่สติกเกอร์ไดโนเสาร์เหมือนครั้งที่ พี่พี่ใช้คนแบกกุ้งอันนี้
ไม่มันอันนี้ มันเอามันเปื้อนมันเปื้อนมันเอาอะไรที่มันหนักๆก่อน
พี่ใช้คนแบกกุ้งทำไม มันเปื้อนหมดเลย ปั้นคลิกทอด
มันเป็นพริก มีโควต้าแค่สองชิ้นอย่ากินเยอะ ค่อยๆกิน เกี้ยวหาอะไรมาวะยืมหน่อยดิ
อืม
เกี้ยวอย่ากินหมดแล้วหมดโควต้าแล้ว
โอ้
หมดโควต้าแล้ว thank you อะ เกี้ยวได้กินสองชิ้นพอน้องกินข้าวมาแล้วค่ะ กินเยอะไม่ได้ ล้างมือด้วยล้างปากด้วย เมื่อกี้เมื่อกี้โดน thank you เล่นมุก
เล่นหมูควันเล่นหมูควัน
เล่นกับพี่ๆเขาดิ
สวัสดีครับ คิดถึง ขอบคุณนะครับ ดีครับ สวัสดีค่ะ อีโมจิ ดีค่ะคิดถึงสายเขา
อ่ะ คนละสามนะ
ขอบคุณครับ
พอแล้วนะเพราะพี่มิ้นได้กินสองนะ กินช้าๆโควต้าของคุณหมดแล้ว ขอบคุณพี่ต่ายต่ายซื้อให้
ขอบคุณนะคะพี่ต่ายที่ ที่ซื้อพิซซ่า ที่ซื้อไก่บอนชอนกับ สปาเกตตี้ให้พี่มิ้น
อืม
ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
วันนั้นกินของแม่จุ๊บอืม วันนั้นก็แบบนี้แหละ
อืม
จะแบ่งอันนี้กัน จะแบ่งไก่กัน
สวัสดีค่ะ
พี่ค่อยๆกิน
อร่อยไหมอร่อย พิมพ์ผิดนะครับมีหอหอหีบด้วยนะครับ
พิมพ์ผิดนะคะพี่ต่ายไหมอ่ะ
อร่อยไหมครับอร่อยครับ สวัสดีครับพ่อลูก คิดถึงจังอยากเจอ กิวทาน กิวทานครับ
ทานช้าๆหรอ
ไม่เออทานช้าเออเห็นเห็นเช้าช้าเป็นขอขอไข่
เราพิมพ์ผิดหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน What what ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกแต่ แต่ได้ยินแค่คำว่า
อืมอืม
B O Y boy แค่นั้นแหละ B E หรือเปล่าไม่รู้ boy อะ Thank you ครับ
ก็ขยับมาหน่อยปะ
อืม B U S S A Y A M A S
อืม
Thank you อร่อยไหม
อยู่อันนี้
สรุปไปขอ Thank you ได้ไหมมันค้างคาใจถามหน่อยครับ คือคือ คือถ้าจะมาขอ ก็ขอไม่ได้เพราะว่า thank you เพราะ thank you ยังเด็กอยู่ ต้องการคนที่ เด็กเหมือนเหมือนกับ thank you พี่ thank you น่ารักขอบคุณครับ กินด้วยได้ไหม
คิวเอานี้ไหม
เออเออหมดหมดหมดแล้วครับ
คิวเอานี้ไหม
กุ้งเหรอ
แต่มันเผ็ดอ่ะ
ก็ได้ก็ได้
พัดพัดมีพัสดุด้วยนะ อยู่หลังรถ จะวิ่งอีกรอบปะเนี่ย จะวิ่งอีกรอบไหม แพ็คแพ็คแล้วมันเหลือแค่อีกไม่กี่ต้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวมา
อือหือ
คุยก่อน
พ่อลูกทานน่าอร่อย น่าอร่อยใช่ครับเพราะมันอร่อย ใช้ หันกล้องมาใกล้ๆหน่อยสิ ใช้หมูสองตัวไปขอ thank you ได้ไหม ไม่ได้ครับ เพราะว่า thank you ยังเด็กอยู่ใช่ครับ ฟังไม่ผิด thank you ยังเด็กอยู่ พี่มิ้น เสร็จยัง สวัสดีครับ thank you สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องมิ้นสวัสดีครับ thank you ไปล้างมือเร็วกิ้วก็ไปล้างมาแล้วครับ น่ารักอยากหยิกแก้ม คิดถึง thank you ครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ แปดแล้วครับแปดครับ อายุแปดขวบแล้ว หยิกแก้มได้ไหม ถ้าอยากหยิกแก้มมาที่จังหวัดกำแพงเพชรที่กาชาดจังหวัดได้เลยครับ สวัสดีครับคนหล่อสวัสดีค่ะคนหล่อ สวัสดีครับ เช็ดเสื้อไปแล้ว <laughs> พี่กินแตงกิ้วกันหิวข้าวนะ <laughs> กินไม่ได้ อายุห่างจากพี่เก้าปีเอง ฮะ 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 น่ารักจังน้องแตงกิ้ว อายุห่างจาก ปีพี่เก้าปีเอง
โทรศัพท์พี่เปื้อนปะเนี่ยกิ้ว
ไม่เปื้อนไม่เปื้อนไม่เปื้อน
โอ๊ย
โอ้ยพี่เหยียบเท้าแตงกิ้ว
ขอโทษ ขอโทษเหยียบเท้าน้อยๆโอ้ยแล้วทำไมอะ ใครก็คือใคร
ฮะ
ทำไมน้องแก้วกระดูกไก่มาไว้ตรงนี้เรา
เอาก็มันอยู่เนี่ย
แล้วพี่มิ้นยังไม่ได้กินอันนั้นเลยอะ
มันมันมี
โดนไหมเนี่ย
ไม่โดน ไม่โดน
กินกุ้งไหมล่ะ
อืมไม่เปื้อน
กินได้ไหมมันเผ็ดนะ
ไม่เผ็ดนะอายุ ขอบคุณครับ
คิวกินได้ปะวะ
กินได้ กินได้
ดึง เฮ้ยเมื่อกี้มือโดนพี่ปะ มือเปื้อนนะ
ไม่เห็นเผ็ดเลยพี่
ไม่เผ็ดเอาไปพี่ไม่ค่อยชอบกินกุ้ง แล้วก็เอากระดูกใส่กระดูกคุณเธอเนี่ย
น้องแตงกิ้วน่ารักจัง โอ้โห ขอกัดแก้มหน่อยครับมันเคี้ยวมาก <laughs> น่ารักที่สุดเลยขอบคุณครับ
จ้ะ แบ่งมั้งดิขอไลค์มั้งดิ ขออยู่ในกล้องมั้งดิ แล้วมือเนี่ยจับโทรศัพท์พี่มิ้นพี่มิ้นว่ามันเลอะไปแล้ว
มันไม่เลอะ มันไม่เลอะเลย
พี่แหม่มขออะไรหน่อยได้ไหมคะขอไอ้ที่ตั้งๆแข็งๆหน่อยได้ไหม มีอะไรเออกล่องนั้นก็ได้ ยืมแป๊บ
ตอนแรกว่าไม่ได้ยินเสียง thank you เนาะ
อืม อร่อย
เอา เดี๋ยวเช็คก่อนเหมือนในกิ้วจับขา
คิดถึงมากขอบคุณครับ
ประหนึ่งว่ามือคุณเปื้อนนะคุณแตงกิ้ว
ไม่เปื้อนคุณ มือผมไม่เปื้อนแต่เสื้อผมเปื้อน อร่อยไหมกิ้วอร่อยครับอร่อยมากๆเลย กิ้วเป็นน้องพี่มิ้นเหรอครับ
อยากกินอะไรอยากกินอะไร
เป็น
ก็อยากกินอะไร
อะไรนะ ตลกมากพ่อลูกทะเลาะกันอร่อยไหมพ่อลูกอร่อยมากๆเลยครับพี่มิ้นบอกแฟนครับหน่อยว่าอร่อยไหม
ว่า อร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลย
สวัสดีค่ะพี่มิ้นสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะ
เผื่อพี่ที่เขามาไม่ทัน
ขอบคุณค่ะพี่สั่งทุเรียน
ฮะ
ไม่ได้สั่งตอนนี้ หมดแล้วหมดโควต้าคุณแล้ว คุณอย่าเอาเช็ดนี่นี่อย่าเช็ดเสื้อดิ ไป เด้อ
พี่
หืม
พี่ไปดูหนังมาหรือยัง
ยัง
โซนิกอะ พี่ไปดูมาแล้ว
อ๋อวันเสาร์เหรอไปดูมาแล้วเหรอ สนุกไหม
สนุกมาก มันมันแบบ พี่รู้ไหมตัวใครใครเป็นตัวชั่วหนังเรื่องโซนิก
ไม่รู้อะ
ด็อกเตอร์เอ็กแมนนะ
พี่อ๋อเอากล่องนี้มานี่พี่ใส่กระดูก
ด็อกเตอร์เอ็กแมน แต่ตัวหลักเรื่องนี้เลยคือนัคเคิลเทล แล้วก็โซนิก
กิ้วกิ้วไปเอาน้ำเป๊ปซี่ เนี่ย ช่องฟีดอะ
มันมีโกลา
มีดิ แล้วเอาแก้วพลาสติกมา ข้างบนเออนั่นแหละเออโค้กโค้กโค้กพูดผิด
เป๊ปซี่หรือโค้ก โค้กฝาเหลือง ลุ้นโชคใต้ฝา
เอาล้างก่อน
อืมเอาอะไรล้าง
เอาโค้กนั่นแหละล้างขวดข้างนอกก่อน
ล้างยังไงล้าง
ก็ล้างไปเลยไม่ใช่เปิดขวดแล้วล้างนะแค่ล้างผิวข้างนอกมาเฉยเผื่อมันเปื้อน
เอาอันนี้เปิดน้ำใส่
แค่นั้นแหละเอาน้ำ ล้างขวดเฉยๆไม่ต้องเปิดขวดนะ
เอาน้ำล้างตรงนี้ใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่
ผิวขวดใช่ไหม
อืมผิวขวด เพราะขวดมันไปโดนอะไรไม่รู้มาเยอะแยะ
คือจะกลายเป็นคนทำความสะอาดของพี่ไปแล้วเนี่ย
ก็บอกแค่นี้เอง
ไม่ยูกูบอกเฉย
มาเสร็จแล้วอะเสร็จแล้วก็มา
ล้างความเย็นล้างความเย็นของโค้ก
มา
ตอนนี้โค้กคุณไม่มีความเย็นแล้วคุณมิ้น
เสร็จแล้วคุณก็ไปเอาแก้วของคุณมาที่คุณจะรับประทานอ่ะ คุณก็ไปเอาแก้วของคุณมาใส่โค้กฮะ
พี่มิ้น พี่มิ้นอ่านอ่านไลน์ด้วย
อืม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 
เดี๋ยวเขาหาว่าติ๊กกิ้วไม่อ่านไลน์
อืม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 สวัสดีจ้า
อ่านด้วยว่าเขาพิมพ์อะไรมา
อ่านด้วยอ่านด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบไม่อ่านแบบนั้นนะตึงโป๊ะ
ตึงโป๊ะเขาไม่ได้พิมพ์อะไรมาเลยเนี่ย
อ้าวพูดจริงดิ
เอาเนี่ย
เอออีโมจิ อร่อยไหมคะ มีหอหีบด้วยนะครับ
เดี๋ยวเทให้ล้างมือหรือยัง
คิดถึงมากครับขอบคุณครับ ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่เอาแก้วมาเผื่อพี่บ้างอะ
ปั่นป่วนปั่น
กิ้วไม่เอาแก้วมาเผื่อพี่บ้างล่ะ
นึกว่าพี่จะกินในแบบนั้นอะ
ก็นั้นอะถ้าพี่ดื่มอย่างนี้แล้วถ้า thank you หมดแล้ว thank you จะเอาอีกแล้วแล้ว thank you จะกินไหนอะ
โอเค
หามือห้ามเปื้อนนะจับแก้วอะ ไม่แล้วทำไมไม่เอาแก้วแบบไม่ไม่ทำไมเอาไม่เอาแก้วแบบเดิมไม่เอาเอาแก้วแบบ
แก้วสกปรก เออแม่สกปรก
thank you เนี่ย
แก้วสกปรก
ก็นั่นนะเออ
คุณคุณ ผมว่าคุณหยิบเองไหม
เอาก็พี่มิ้นกินอยู่วะ
ยอกยอก
ได้ยังเอา
กำลังอันนี้อยู่ ไม่ต้องใส่ตรงไม่ต้องใส่แล้วใส่เข้าไปในกล่องนี่แหละ
แล้วตะกี้จะใส่น้ำแข็งไหม หรือจะกินเพียว
ใส่ ใส่ใส่ใส่
ๆสั่งเป็นปะล่ะ ไม่ต้องมาเผื่อพี่มิ้นนะ เปื้อนมือ thank you เอาเอาข้าวแข็งให้พี่ เอฟ ซี ดู อุ้ยเอาให้พี่ เอฟ ซี ดูดิ จับมายังไงดูดิ จับมาอย่างนี้นะ